ท้าชน วิโรจน์ แพทองธาร ลั่นปม ตั๋วสัญญาใช้เงิน อิง โต้เดือด ปม ตั๋วสัญญาใช้เงิน ซื้อหุ้น ยันโปร่งใส เจาะคุยกลุ่มค้าน เอ็นเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ สกัดม็อบ เกิดการตอบโต้ อย่างดุเดือดเมื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ออกมา สวนกลับ นายวิโรจน์ลักขณาอดิศรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส.พรรคก้าวไกลที่ยื่นเรื่องให้กรมสรรพากรตรวจสอบการใช้ตั๋วสัญญาใช้เงิน PN ในการซื้อหุ้นหรือทรัพย์สินใดๆซึ่งเกี่ยวข้องกับนางสาวแพทองธาร นางสาวแพทองธารได้ให้สัมภาษณ์ตอบโต้ประเด็นดังกล่าวโดยยืนยันหนักแน่นว่าการดำเนินการทุกอย่างเป็นไปอย่างถูกต้องตามกฎหมายและท้าให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกล่าวว่าก็ให้เขาไปยื่นทราบอยู่แล้วว่าต้องไปยื่นก็ยื่นไม่เป็นอะไร อย่างที่ตนชี้แจงในสภาว่าทำทุกอย่างถูกต้องอยู่แล้ว นางสาวแพทองธารยังเน้นย้ำถึงประเด็นการเลี่ยงภาษีโดยฟาดกลับว่ามันจะหนีภาษีได้อย่างไรยังไม่มีการจ่ายตังเลยต้องจ่ายก่อนถึงจะคิดภาษีได้และภาษีต้องเกิดจากกำไรด้วยซ้ำอันนี้คือข้อที่ชัดเจนอยู่แล้วนักวิชาการก็ออกมาพูด นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติ พรบ.การประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือ Entertainment Complex ซึ่งนำไปสู่การแสดงความไม่เห็นด้วยและเตรียมยกระดับการชุมนุมของกลุ่มผู้คัดค้านโดยนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจงประเด็นนี้ว่า นางสาวแพทองธารได้อธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับสัดส่วน 10% ที่กล่าวถึงในร่างพรบว่าหมายถึงสัดส่วนพื้นที่ที่จะใช้สำหรับกาสิโนในโครงการ Entertainment Complex ทั้งหมดไม่ใช่สัดส่วนของเงินลงทุนและย้ำว่ารัฐบาลพร้อมที่จะส่งตัวแทนไปเจรจาทำความเข้าใจกับกลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์ความขัดแย้งบานปลาย นายกรัฐมนตรียังกล่าวถึงทำเลที่ตั้งของโครงการ Entertainment Complex ด้วยว่าขณะนี้ยังไม่มีการกำหนดพื้นที่ที่แน่นอนโดยจะพิจารณาความเหมาะสมเป็นรายพื้นที่ไปและจะเริ่มดำเนินการตามขั้นตอนแรกก่อนหากเห็นว่ามีประโยชน์ต่อเศรษฐกิจและสังคมจึงจะพิจารณาขยายไปยังพื้นที่อื่นต่อไป นางสาวแพทองธารยังเน้นย้ำถึงความโปร่งใสในการดำเนินงานของรัฐบาลและยืนยันว่ารัฐบาลไม่มีเจตนาที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนใดๆในการผลักดันโครงการนี้